พี่กุ้ง ป๋าถ่าโทรศัพท์ปี้อยู่นะ ตอนนี้พี่เป็นจะไรพ่อง
ปี้ต้องตายแน่ๆป๋า อยู่ดีๆคุณสหเทพก็หายแซบไปไหนบะฮู ตัวต้องช่วยปี้นะป๋า
ใจเย็นก่อนพี่กุ้ง ช่วยให้หยังไผ่เนี่ยหยังฮือปี้
ปี้เขียมสตางค์ ต้องการสตางค์ประเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ปี้อยู่ตี้ ป๋า พี่กุ้ง
ป๋าเป็นห่วงพี่กุ้งขนาดหูกอ
ปี้ก็กึดเติมหาตั๋วที่สุด ตั๋วได้เอาสตางค์มาฮื้อปี้ก่อ ได้มาแม่นก่อ
ปี้ต้องบอกความจริงมาก่อนเรื่องอภพ
ปี้ก็บอกไปแล้วอย่างใดว่าปี้บอกได้ฆ่าพบ
แล้วฝรั่งจูของปี้ ตอนนั้นมันอยู่ที่ไหน
เจดไปติดต่อหาเรือที่จะปาหนี แล้วนัดปี้ที่สวนหย่อม เขาบอกปี้ว่า จะปาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อเมริกา แกเอาเงินของฉันไปเล่นพนันจนหมดเลยเหรอไหนบอกว่าจะพาฉันไปอยู่ที่ไร่แอปเปิลของครอบครัวที่วอชิงตันไง ฮะ แกทำลายชีวิตฉัน
ไร่แอปเปิลที่ไหนครับน้อง ผู้หญิงคนที่แรกมันก็บอกว่าอยากพาไปอยู่เมืองเพชรที่แอฟริกา <laughs> เฮ้ยจะไปไหน
ฉันจะกลับเมืองไทย
จะกลับได้ไงล่ะครับน้องต้องใช้หนี้ที่ผัวน้องติดค้างพวกพี่ก่อนครับ
มันยึดพาสปอร์ตกับ ไอ ดี card เราไปหมดแล้ว
มาเฟียมันปล่อยปี้ปิ๊กมา คือเสาะสตางค์กล้าไถ่ไปจ่ายมัน ถ้าบ่ได้ภายในวันพุ่ง มันจะฆ่าเจส แล้วก็ตัวมาฆ่าปี้
เขาต้องไปแจ้งตำรวจ
ถ้าตำรวจยับเจส ก็ต้องยับปี้ เพราะตอนนี้ ไผ่ไผ่ก็คิดว่าปี้สมคบกับจูฆ่าพบ โดยเฉพาะไทย เขาจังปี้ล้ำ เขาบอกเอาปี้ไว้แน่
เขาต้องใจหนี้มันเต้าใดปี้
แปดแสนห้า
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่ Viu และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ